นี่เพิ่งต้นมกรา <laughs> เอ้ยปลายมกรานะ
ใช่ใช่
ปกติถ้ามัน ปลายมกรามันแห้งขนาดนี้ไหมครับ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้เพราะว่า บางทีจะมีฝนตก
อืมครับ
ฝนตกบาง
สู้ๆค่ะ
ทางนู้นที่ทางนู้น
ไปทางนี้เหรอคะ
ครับครับ อีกนิดอีกนิด <laughs> แห้งก้อย นั่งพัก ลมเย็นๆ โอเคนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของน้ำตกนะ ตรงนู้นก็จะเป็นภูสะเหลานะครับ ที่มีองค์พระใหญ่แต่พอดีเราอยู่ด้านหลัง
นั่งยังไงดีนิว
จะไม่เห็น ตรงนี้พอได้มุมหน่อย ได้วิว นู่นแม่น้ำโขงไหมเนี่ย ไกลๆนี่แม่น้ำโขง
เอาเป้ขึ้นมาก่อนไหมคะลุง
ได้อยู่ค่อยๆ นี่ มันมีที่ยึดอยู่ โอเคอันนี้จะเป็นลำห้วยแห้งนะ ที่แคมป์แรกของเรานะครับ เดินมาประมาณเกือบๆ5 กิโล ใช้เวลาเดินประมาณ4 ชั่วโมงกว่า อันนี้ไม่รวมหยุดพักนะ นี่ก็กางเต็นท์เลย เอ้ยไม่ใช่กางเป <laughs> ตรงเปผมก็จะมีน้ำซับอยู่ พอ ลองกินได้นะ นี่คือปลายเดือน มกรา 2568 นะ น้ำแห้งเร็วมาก เดินไปดูแคมป์ด้านบน
ไม่ต้องใช่ไหมคะ
โ
ไม่หาย
ต่อได้ก็ดีเพราะมันน่าจะต้องมาวางตรงนี้
ไม่เหมือนกัน ปล่อยห้อยลงไปก่อน ช่วงแรกๆมัน
อเคอันนี้ก็จะเป็นบริเวณแคมป์กลางนะ
เหี้ยหล่น ถ้าครับมันก็ได้ค่ะ
แคมป์กลางนี่เป็นลานหินเรียบเลย
แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันจะยังตั้งไม่ได้ไงมันต้องให้น้ำหยดมาสักพักนึงก่อนไงต้องหาอะไรหนุนมัน
อันนี้ก็จะเป็น
ไม่ต้องเป่ามันไหลอยู่
ห้องครัว
เดี๋ยวถ่ายกี่ข้างบนก่อน
นี่ได้ผัวมันหอยลูก
มันน่าจะใช้ไม่
เจ้าเนี่ยจับ
วิธีที่แก้ปัญหาดีที่สุด
ค้ำสักข้างหนึ่งได้อยู่ครับ
เดี๋ยวตู้